ค่ะในวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะนายภูมิธรรมก็ได้มีการเรียกพรรคร่วมรัฐบาลมาหารือในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งก็ได้ข้อสรุปเรียบร้อยแล้วค่ะคาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในเดือนมีนาคมนี้นะคะในขณะที่เรื่องของการพักโทษอดีตนายกทักษิณก็ขอให้เป็นเรื่องของครอบครัวค่ะโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการประชุมหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลว่าการหารือดังกล่าวเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในสภาและเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในเรื่องของรัฐธรรมนูญตนได้แจ้งคณะกรรมการศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ตนเป็นประธานเพื่อที่จะเสนอนายกรัฐมนตรีซึ่งคาดว่าจะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ในเดือนมีนาคมนี้ซึ่งทุกคนก็ได้รับฟังในสิ่งที่ตนพูดและมีความเห็นในการเดินหน้าเป็นแนวทางเดียวกันกับคณะกรรมการค่ะส่วนรายละเอียดทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันตามแนวทางนี้ส่วนความเห็นต่างตามที่คณะกรรมการไปศึกษาก็จะมีการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้รับทราบด้วยนอกจากนี้ยังได้ฝากถึงหัวหน้าในส่วนของพรรคแกนนำหากมีความคิดที่เห็นต่างก็จะนำไปเสนอในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมกันโดยสิ่งที่จะนำเข้าคณะรัฐมนตรีคือเรื่องหลักการในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ยังไม่ถึงขั้นตอนในเรื่องของการยกร่างกฎหมายเช่นข้อเสนอในการทำประชามติว่าจะสองครั้งหรือสามครั้งการตั้งคำถามของการทำประชามติเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะเป็นรูปแบบใดรวมถึงกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญจะเป็นอย่างไรเพื่อหารือในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีให้ได้ข้อสรุปหากได้ข้อสรุปแล้วก็จะนำเสนอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้ดำเนินการต่อไปค่ะ ในขณะนี้นะคะที่สภาก็มีในเรื่องของการเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการทำประชามติควรดำเนินการกี่ครั้งด้วยและมั่นใจว่าหากรัฐบาลผลักดันในเรื่องนี้ก็จะไม่มีเสียงแตกในสภาอย่างแน่นอนหากพรรคร่วมรัฐบาลเห็นพ้องต้องกันและเมื่อถามว่าจะมีการเสนอแก้พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติเพื่อทำให้การทำประชามติง่ายขึ้นหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าเรื่องนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่จะพูดคุยกันในคณะรัฐมนตรีด้วยเพื่อดำเนินการต่อไปและหากคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายและสำหรับการเตรียมความพร้อมและกำหนดการปล่อยตัวนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ได้พักโทษในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้นะคะนายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่ได้มีการเตรียมอะไรเป็นพิเศษเป็นเรื่องของครอบครัวที่ท่านก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมจนกระทั่งจบจากนั้นก็เป็นเรื่องของครอบครัวที่จะไปดูแลแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าการปล่อยตัวจะเป็นเวลาไหน คงต้องเป็นเรื่องของครอบครัว ซึ่งเราก็ส่งกำลังใจและให้ความปรารถนาดีไปยังอดีตนายก และท่านคงดีใจมากที่จะได้กลับมาพบกับครอบครัวอย่างเต็มรูปแบบและได้อยู่ร่วมกัน ในขณะที่นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ได้เดินทางมายังทำเนียบรัฐบาลก็ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะคะว่าคงเป็นเรื่องของครอบครัวหากจะมีการปล่อยตัว ส่วนจะไปต้อนรับที่บ้านจันทร์ส่องหล้าทั้งครอบครัวเลยหรือไม่ นางสาวแพทองธารระบุว่ายังไม่ทราบแต่คิดว่าไปรับอยู่แล้วเกือบทุกคน เมื่อถามถึงกำหนดการการปล่อยตัวอดีตนายกทักษิณ นางสาวแพทองธารกล่าวว่ากำหนดการยังไม่ออกมาอย่างชัดเจน ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย หากออกได้เมื่อไหร่ก็จะออก ส่วนจะเป็นกำหนดการวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ตามที่มีข่าวหรือไม่นั้น นางสาวแพทองธารบอกว่าถ้าแพทย์ตกลงกันตามนั้นก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ